จัดเลย
สวยโอ้โหโอ้โหรถโชว์
เลยโอ้
โอ้
บวกต่ออ่ะกูบวกต่อ
โอ้ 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 โอ
โอ้ต้องยกทีมครับจังหวะนี้
้ บิ๊กโอ้โดนโดนโดน
เอ้ย
แหนกตายหายอีกแล้ว
เล่นแม่งเลยเล่นแม่งเลย
อ้าวขโมยคอมา
เฮ้ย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 โอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยว้าว
ไม่มีมานาขโมยมีมานาขโมย
ซอรี่ว่ะ
นั่นไง
เฮ้ย เว้ย
<laughs> เจมยกเจม
ยกอะไรมานา50บ้าปะเนี่ย มานา50ยกอะไรนั่นไงตาย
เดี๋ยวกูตาย
เต็มหน้าอีก
เอ้ยเอ้ยโอ้
เอลออฟเดอะวี
เฮีย คิว
เฮ้ยอย่าเจมแล้วเอ้ยวันรถระวัง
กอบดูเอล
ตายห่าไป
กอบดูเอล กอบดูเอลกอบดูเอลกอบมาแล้วเอ
มาทำไม
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
เล่นมัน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  เวลแม่งเลยเวลแม่งเลย เวลเอ็กแม่งเลย
ดูเอลดูเอลดูเอล
ดูเอลแม่งเลย
เอลเอลเอลเอ็กดูเอลเอ็ก
ดูเอล
Surprise, motherfucker.
นั่น ดูเอลเอ็ก มันขึ้นข้างบน
เสียด
เพลเยอร์ เอ้ย แม็ก
เต็มไปหมดเลย
คอป แม็กคอปเอ็ก
เอาไงดีเอาไงดีเอ้ยมันวินวอล์กแอควินวอล์กแอควินวอล์ก
เอ็กก็ได้เบอร์คอ
วินวอล์กบ้าง
เป้าหมายแล้ว
เดี๋ยวเบอร์เซอร์คอให้ต้องการใคร
แม่งเห็นกูวะ
เบอร์เซอร์คอให้เบอร์เซอร์คอให้เบอร์เซอร์คอนั่นแหละ
เล่นดิ ตีกูตีกู
เบอร์เซอร์คอ
เฮ้ย เฮ้ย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 
เอ้ยเอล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  เอลสวนดูเอลสวน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูรอดอ้ายกูรอด
ดูเอลสวน โวยหา
เฮ้ยเหี้ยเยอะยังวะ
เอา
หลาน
ตาย
So don't worry, be happy.